สร้างเสริมเติมความรู้ สวัสดีค่ะนักศึกษาคะพบกับรายการสร้างเสริมเติมความรู้ภาษาไทยทางสถานีวิทยุศึกษาสำนักงานกศน.อีกครั้งหนึ่งนะคะทักทายไปถึงแฟนๆรายการที่ฟังทางไทย PBS ออนไลน์ด้วยเพราะว่า เราได้รับโอกาสที่นำรายการไปเผยแพร่ช่องทางนั้นอีกช่องทางหนึ่งด้วยนะคะ ถามความรู้แนะนำติชมรายการกันได้ที่รายการสร้างเสริมเติมความรู้ภาษาไทยสถานีวิทยุศึกษาถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพ 10400 นะคะวันนี้ขอเชิญทุกท่านพบกับวิทยากรประจำของเราอาจารย์ใจเด็ดหวานชะเอมสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับอาจารย์พนอครับนักศึกษากศน.นักเรียนในระบบโรงเรียนและผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ
วันนี้อาจารย์บอกดิฉันว่าจะตอบจดหมายคุณเกษรแล้ว
เกรงใจมากเลยนะครับอาจารย์พนอตั้งแต่15เมษายนนะครับ
2 สัปดาห์ค่ะที่เราได้รับจดหมายคุณเกษร
ครับ
คือเราบันทึกเทปล่วงหน้าแล้วเรามาได้รับจดหมายคุณเกษรหลังบันทึกเทป
ครับ
มันผ่านไป1 สัปดาห์แล้วนะคะแล้วเราสองคนทำการบ้านพยายามตีโจทย์กันอยู่เดี๋ยวให้อาจารย์ใจเด็ดตอบก่อนดีกว่า
ครับเรียนคุณเกษรนะครับแล้วก็ให้นักศึกษากศน.นักเรียนในระบบโรงเรียนแล้วก็ผู้ฟังที่เคารพรักได้ฟังด้วยนะครับว่าคุณเกษรบรรจงเพียรเนี่ยเป็นแฟนรายการเขียนจดหมายเข้ามานะครับก็มีชื่นชมแต่ยังไม่ได้ติเราเลยนะครับอาจารย์พนอมาชื่นชมนะครับ
อ่านให้ฟังก่อนก็ได้ดีไหมคะ
ได้ตอนต้นนะฮะได้ครับ
เดี๋ยวคุณเกษรจะบอกว่าแหมไม่ยอมตอบจดหมาย
ครับ
ตอบก่อนดีกว่านะคะ
ได้ครับ
สำโรงสมุทรปราการเรียนอาจารย์พนอและอาจารย์ใจเด็ดที่เคารพและคิดถึงยิ่งขอบพระคุณค่ะเราก็คิดถึงแฟนๆรายการทุกท่านเช่นกัน
ครับ เช่นกันครับ
ดิฉันยังฟังรายการสร้างเสริมเติมความรู้อยู่เป็นประจำค่ะ แต่ด้วยความคิดถึงท่านอาจารย์ทั้งสองเลยต้องเขียนจดหมายมาคุยด้วย ดิฉันเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่าภาษาไทยของเรานั้นยุ่งยากลำบากมากและมีรายละเอียดที่น่าวิงเวียนแต่ก็น่าศึกษาควบคู่ไปด้วยโดยเฉพาะได้ผู้ดำเนินรายการอย่างท่านอาจารย์ทั้งสองที่ทำให้ภาษาไทยที่แสนจะน่าเบื่อหน่ายกลายเป็นวิชาที่น่าเรียนรู้และติดตามดิฉันบอกตามตรงเลยค่ะว่าเด็กๆดิฉันเกลียดที่สุดเลยคือไวยากรณ์ไทยแต่เมื่อมาฟังอาจารย์แล้วก็เพลินไปอีกแบบเพราะทั้งสองท่านพูดและมีวิธีการสอนที่น่าฟังไม่เบื่อเลยค่ะพูดตามความจริงไม่ได้ยอนะคะดิฉันส่งกลอนมาให้ท่านอาจารย์ทั้งสองพิจารณา ถ้าไม่เข้าท่า โอกาสหน้าจะว่ามาใหม่ค่ะ
ครับอาจารย์พนอฟังที่อาจารย์อ่านจดหมายตอนต้นเหมือนกับที่ผมอ่านเราอ่านมาด้วยกันเนี่ยยิ้มนะครับผมยิ้มมาตลอดเลยแต่ว่าท่านผู้ฟังครับมาเจอกลอนอยู่4บทที่คุณเกษรกรุณาส่งมาเนี่ยผมยังไม่อ่านออกอากาศแต่ว่าอาจารย์พนอบอกว่าอาจารย์เจเด็ดช่วยตอบกลอน4บทนี้ให้หน่อยผมก็กลับไปนั่งอ่านอาจารย์พนอเองก็กลับไปอ่านเราไม่ใช่อ่านธรรมดาเราทำการบ้านผมสอนวรรณคดีไทยนะครับสอนเรื่องการวิเคราะห์วิจักษ์วิจารณ์แล้วก็สอนเกี่ยวกับเรื่องของสำนวนโวหารกวีโวหารภาพพจน์อะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พยายามเอาความรู้ทั้งหมดที่มีมาเพื่อที่จะมาจับในกลอนที่คุณเกษรด้วยกรุณาเขียนมา4บทเนี่ยคำกลอนเนี่ยมีคำที่เป็นสัญลักษณ์ค่อนข้างมากนะครับอาจารย์พนอ
ใช่ค่ะ
คราวนี้ผมไม่แน่ใจตัวเองว่าเราไม่มีความรู้มากขนาดนั้นหรือเปล่าเพราะว่าหลายๆอย่างเป็นสัญลักษณ์ที่เหมือนบ่งบอกอะไรหลายอย่างท่านผู้ฟังลองฟังดูนิดนึงนะครับหลายๆอย่างเนี่ยมันแปลว่าอะไรเอ่ย เช่นบอกว่าชะนีหลงเข้าป่าหาไม่เจอ คงไม่ได้หมายถึงชะนีจริงๆมั้งหรือเป็นชะนีอย่างเงี้ยนะครับหรืออีกบทหนึ่งที่บอกว่ากระทิงต้องนอนแอบแนบเสือโคร่งเนี่ยเหมือนเป็นสัญลักษณ์หรือว่าเป็นลักษณะเหมือนเป็นในสักอย่างหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
เดาไม่ถูกเลยนะครับ กระตุกหางแมวไว้อย่าให้เจอปลาย่างกูรอดแล้วแคล้วแมวกินอย่างเงี้ย คือเกือบจะเป็นสัญลักษณ์ผมก็พยายามที่จะไปแกะนะครับเอาอย่างนี้ได้ไหมครับอาจารย์พนอ
ค่ะ
เราก็ไม่ได้เก่ง นะ <laughs> ครับ
<laughs> ดิฉันเรียนอาจารย์เจเดชตั้งแต่ต้นเลยนะคะดิฉันไม่กล้าถอดความดิฉันแน่ใจอยู่ประโยคเดียวค่ะสร้างเสริมเติมความรู้อยู่ต่อไป
คือ อ๋อ ตรงนั้นแปลได้ครับแต่ว่าอาจารย์พนอครับเราจะข้ามบทอื่นหรือว่าวรรคอื่นไปไม่ได้เลยนะครับอย่างเช่น
ค่ะ
กระถินทุ่งมุ่งปลูกลูกไม่ดกเนี่ยผมก็ยังงงนะผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องพืชพันธุ์ธัญญาหารอะไรในท้องไร่ท้องนาเท่าไหร่นักกระถินทุ่งเนี่ยอาจารย์พอจะรู้จักไหมล่ะครับ
ไม่แน่ใจว่าต้องการสัญลักษณ์หรือต้องการจะให้สัมผัสกับคำว่ามุ่ง
ผมว่าตอนที่เราคุยกันเนี่ยคุณเกษรฟังคงยิ้มแล้วเนี่ย
ยิ้มและเอ๊ะคุณสองคนที่จะเอายังไงกันแน่
นะ ใช่ไหมฮะ
ดิฉันคิดอย่างนี้ได้ไหมคะอาจารย์ใจเด็ด
ว่า
เราอ่านให้คุณผู้ฟังฟังไปพร้อมๆกันแต่ถ้าคุณเกษรจะกรุณาเขียนมากระซิบส่วนตัวส่วนตัวกับเราสองคนว่าแค่นี้เอง
อ๋อครับ
ก็ได้ดีไหมคะ
ได้ครับได้
นะคะ
นะครับคือหมายความว่าอ่านให้ท่านผู้ฟังฟังไม่แน่นะครับอาจจะม
เพลินๆฟังเพลินๆ
ีท่านผู้ฟังท่านอื่นอาจจะไขรหัสนี้ออก
ใช่เช่นคุณฉลามภัทรารม
หรือ
คุณมังชงนแห่งบ้านโฮ่งลำพูน
นะครับ
หรือท่านผู้ฟังท่านอื่นๆอีกหลายท่านนะคะที่ยังอมภูมิกันอยู่
ใช่ครับ
ไม่ยอมต่อกลอนมากับเรา
ครับ
ถ้าอย่างนั้นเชิญอาจารย์ใจเด็ดขึ้นต้นค่ะเดี๋ยวดิฉันจะตาม
ครับคุณเกษรเขียนว่าสะบัดโบกโกรกผมแล้วอมไข่ จะเคี้ยวไปกลัวมันแหลกแตกเป็นผง แล้วเดินย้ายส่ายสะโพกให้โลกงง ชะนีหลงเข้าป่าหาไม่เจอ
กระทิงต้องนอนแอบแนบเสือโคร่ง ไอ้จุกโพล่งบอกยายว่าถ้าหมาเผลอ กระตุกหางแมวไว้ อย่าให้เจอ ปลาย่าง กูรอดแล้วแคล้วแมวกิน
กระถินทุ่งมุ่งปลูกลูกไม่ดก ตายายยกกระบุงไปใคร่ถวิล หวังเอาข้าวในยุ้งมาหุงกิน แทบแดดิ้นข้าวหมดรันทดใจ
เจ้าโขลงช้างวิ่งมาหาลำห้วย คุณพระช่วยรายการนี้ ดีใจหาย สร้างเสริมเติมความรู้อยู่ต่อไป ใครอยากได้ต้องหมั่นเพียรร่ำเรียนเอ่ย
ทั้ง4บทเนี่ยครับฟังดูแล้วแลดูเหมือนกับว่าเอ๊ะงงๆนะเหมือนจะเป็นวรรณคดีหรืออะไรไม่ใช่คืออย่างนี้ครับผมกับอาจารย์พนอเนี่ยจัดรายการนี้เราก็อยากจะทราบว่าเราจัดแล้วเป็นยังไงบ้างมีผู้ฟังมากน้อยแค่ไหนสนใจแค่ไหนก็เลยพยายามให้ท่านผู้ฟังได้มีส่วนร่วมในฐานะแฟนรายการแต่ว่าผมก็บอกอาจารย์พนอว่าเราไม่ได้ต้องการแฟนรายการอย่างเดียวเราก็อยากได้ครูเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเหมือนกับมาช่วยเราสอนแล้วก็สอนเราแล้วเราก็นำความรู้ไปเพราะว่าเรามีลูกศิษย์กันอีกเยอะแยะมากมายถูกไหมครับ
ค่ะคุณเกษรบอกว่าเขียนกลอนนี้ไว้ตั้งแต่ 27 พฤษภาคม 2557ค่ะ
อ๋อปี57นะฮะ
ค่ะ แล้วก็มาเปลี่ยน 2 บทสุดท้าย
ของบทที่ 4
บทที่ 4 นะคะ ดีใจนะคะที่คุณเกษรเนี่ยทำการบ้านด้วย
ครับ
ไม่ใช่ว่าเขียนแล้วทิ้งขว้างไว้อย่างนั้น
ครับ
มีการปรับประยุกต์ให้เข้ากับกาลเวลา
ครับ
แต่ว่าบทต่อไปเนี่ยค่ะ แด่ท่านอาจารย์ใจเด็ด แต่ดิฉันว่าน่าจะดิฉันเป็นคนผิดมากกว่า
ครับ
อาจารย์ใจเด็ดลองอ่านหน่อยสิคะ
ทวงถามหน่อยลืมแล้วหรือคือกลอนฉัน จะส่งพรันหรือส่งพรุ่งรุ่งก็ได้ ถ้าไม่ส่งคงใจจืดชืดกระไร หากไม่ให้คงต้องรุกบุกถึงตัว
มาเลยค่ะ <laughs> ดิฉันเองขออภัยคุณเกษรค่ะ อาจารย์ใจเด็ดส่งกลอนบทนั้นให้ดิฉันแล้ว เดี๋ยวดิฉันส่งให้นะคะ ท้ายสุดนี้ขออาราธนาบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดคุ้มครองท่านอาจารย์ทั้งสองและครอบครัว พร้อมทีมงานทุกท่านประสบแต่ความสุขสมความปรารถนาในสิ่งที่ไม่ผิดทำนองครองธรรม ขอให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆในชีวิตตลอดไป ด้วยความเคารพยิ่งเกสรบรรจงเพียรกราบขอบพระคุณนะคะ
ครับ
แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณเกสรพวกเราก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นคุ้มครองแฟนๆรายการทุกท่านด้วยเช่นกันค่ะ
ครับก็สรุปว่าจดหมายฉบับนี้ขอความกรุณาเป็นส่วนตัวถึงคุณเกษรช่วยกรุณาไขรหัสให้ผมกับอาจารย์พนอนิดนึงนะครับ
ค่ะ
แต่ก็เปิดกว้างให้สำหรับแฟนๆรายการของเราช่วยไขรหัสมาเผื่อว่าใครไขรหัสได้ตรงใจกับคุณเกษรเราก็จะมีญาติมีมิตรเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ
นะครับ
ขอบพระคุณมากๆนะคะ
ครับ
คุณมังชงนคะจดหมายมาถึงแล้วนะคะพรุ่งนี้ตอบค่ะ
ครับ ครับ
<laughs> เอาละค่ะนี่คือบรรยากาศที่เรามีความสุขมากๆอีกวันหนึ่งนะคะต่อไปนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของวิชาการกันต่อจากอาจารย์ใจเด็ดค่ะ
ครับเรายังคงอยู่ที่แบบฝึกที่เป็นเรื่องราวของประโยคซึ่งเป็นประโยคที่เราพบในชีวิตประจำวันนะครับต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับอาจารย์พนอว่าถ้าหากว่านักศึกษากศน.คนใดหรือว่านักเรียนในระบบโรงเรียนหรือว่าท่านผู้ฟังที่เคารพรักไม่เป็นนักอ่านต้องย้ำคำนี้นะครับว่าถ้าไม่เป็นนักอ่านจะไม่ค่อยพบประโยคเหล่านี้
ค่ะ
ถึงแม้ว่าเราจะฟังมากจากในรายการวิทยุหรือในสื่อต่างๆก็ตามแต่จะไม่มีใช้ภาษาแบบลักษณะอย่างนี้เลย
ค่ะเพราะว่ามันเป็นภาษาทางการ
นะครับ และเป็นภาษาเขียนเป็นส่วนใหญ่
ใช่ค่ะแล้วก็ลงมาถึงภาษาที่ต้องเกลากันอย่างสละสลวย
นะครับ ครับ
อยู่ในสื่อสิ่งพิมพ์ค่ะ
ใช่ครับตรงนี้ไงฮะ
ไม่ได้อยู่ในข่าวทั่วๆไปด้วย
ใช่ครับตรงนี้ไงครับอาจารย์เพราะฉะนั้นคนที่ทำข้อสอบแบบนี้ไม่ได้คือไม่ได้ตำหนินะครับ
ค่ะ
คือไม่ค่อยได้อ่าน
เสียโอกาสค่ะ
ใช่ไหมฮะ
เพราะว่าวันก่อนนี้มีสาวน้อยคนหนึ่งนั่งฟังตัวอย่างเหล่านี้พูดว่ายังไงทราบไหมคะอาจารย์เจเด็ด
ครับ
นี่อยู่ในข้อสอบแกดแพด7วิชาสามัญหมดเลยนะเนี่ย แสดงว่ามันคือตัวอย่างในแบบฝึก
ใช่ครับ
ที่เขาใช้สอบกันจริงๆ
ใช่ครับก็เรียนตรงๆว่าหลายๆข้อที่ผมดูแล้วเนี่ยข้อนี้ดีก็เอามาอธิบายกันในรายการนี้นะครับผมหวังว่าให้ผู้ฟังที่เป็นคนไทยแล้วก็ขณะนี้เราก็ยอมรับว่าภาษาไทยเราเนี่ยก็มีผิดเพี้ยนไปหลายๆส่วนนะครับได้รู้จักว่าหลักจริงๆของเขาเป็นยังไงเท่านั้นเองครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ดิฉันอ่านข้อความต่อให้อาจารย์ใจเด็ดแล้วกันนะคะ
ได้ครับเชิญเลยครับ
จดนะคะภาพยนตร์เรื่องสงครามอ่าวเปอร์เซีย ภาพยนตร์เรื่องสงครามอ่าวเปอร์เซีย ที่ฉายในฮ่องกง ที่ฉายในฮ่องกง ได้รับความนิยม ได้รับ ความนิยม เพราะ คนฮ่องกง ชอบชมภาพยนตร์สงคราม เพราะ คนฮ่องกง ชอบชมภาพยนตร์สงคราม เชิญอาจารย์ใจเด็ดค่ะ
ครับข้อนี้เรียนถามอาจารย์พนอนะครับแล้วก็ไปถึงนักศึกษากศน.ผู้ฟังทุกท่านเลยครับว่าประธานคืออะไรครับประโยคนี้
ภาพยนตร์ค่ะ
ภาพยนตร์นะครับภาพยนตร์เป็นยังไงครับ
ภาพยนตร์ได้รับความนิยมค่ะ
ได้รับความนิยมนี่คือตัวหลักถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วภาพยนตร์อะไรล่ะครับที่ได้รับความนิยม
เรื่องสงครามอ่าวเปอร์เซียค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นอะไร
เป็นส่วนขยายค่ะ
เป็นส่วนขยายนะครับเพราะฉะนั้นภาพยนตร์เป็นประธานเรื่องสงครามอ่าวเปอร์เซียเป็นส่วนขยายนะครับ
เรียนถามอาจารย์ใจเด็ดว่า
ครับ
มันใช่ชนิดหนึ่งของคำนามที่อาจารย์เคยบอก นกก็นกทั่วไป นกแก้วนกขุนทอง เป็น
สามัญนามเฉพาะ
สามัญนามเฉพาะใช่หรือไม่
ไม่ใช่ครับน่าจะเป็นวิสามัญนามซ้ำไปเพราะว่าอ่าวเปอร์เซียเนี่ยก็จะเป็นชื่อเฉพาะ
จะยกตัวอย่างให้นักศึกษาได้คิดออกไงคะ
อ๋อครับเอาเป็นว่าประธานคือภาพยนตร์นะครับได้รับความนิยมนะครับแล้วก็ภาพยนตร์อะไรเรื่องสงครามอ่าวเปอร์เซียซึ่งเป็นส่วนขยายนะครับภาพยนตร์เรื่องสงครามอ่าวเปอร์เซียเนี่ยได้รับความนิยมเฉพาะที่ใน
ค่ะ ค่ะ ฮ่องกงค่ะ
นะครับเราจะเห็นคำว่าอะไรครับอาจารย์พนอ
ที่ฉายในฮ่องกง
เพราะฉะนั้นภาพยนตร์เรื่องสงครามอ่าวเปอร์เซียจึงทำหน้าที่2อย่างเป็นประธานให้กับประโยคที่บอกว่าภาพยนตร์เรื่องสงครามอ่าวเปอร์เซียได้รับความนิยมแล้วก็ภาพยนตร์เรื่องสงครามอ่าวเปอร์เซียฉายในฮ่องกงตรงนี้เป็นอะไรครับ
เป็นสองประโยคย่อย ของประโยคความซ้อนชนิดคุณานุประโยค
เป็นคุณานุประโยค
เพราะมีประพันธสรรพนามที่อยู่
ใช่ครับถ้าหากว่าภาพยนตร์เรื่องสงครามอ่าวเปอร์เซียฉายในฮ่องกงได้รับความนิยมตรงนี้เป็น
นามานุประโยคค่ะ
นะครับภาพยนตร์เรื่องสงครามอ่าวเปอร์เซียที่ฉายในฮ่องกงได้รับความนิยมเป็น
คุณานุประโยค
เอาล่ะครับเพราะคนฮ่องกงชอบชมภาพยนตร์สงครามหลังคำว่าเพราะเป็นไงครับ ถ้าหากว่าเหตุขึ้นต้นก่อนก็จะกลายเป็นความรวมชนิด
ชนิดเหตวานี
แต่ถ้าหากว่าผลขึ้นต้นก่อน ก็จะกลายเป็น
ก็จะกลายเป็นวิเศษณานุประโยค
ครับคราวนี้เพราะคนฮ่องกงชอบชมภาพยนตร์สงครามเนี่ยประโยคที่ผมอ่านเมื่อสักครู่นี้เป็นเหตุหรือเป็นผลครับอาจารย์พนอ
เป็นเหตุค่ะ
เป็นเหตุถูกไหมครับ
เป็นเหตุเพราะว่าคนฮ่องกงชอบชมภาพยนตร์สงคราม
ใช่ครับ
ผลก็เลยทำให้
ได้รับความนิยม
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเหตุอยู่หลังอย่างนี้ก็เป็นอะไรครับประโยคใหญ่ทั้งหมด
เป็นประโยคความซ้อน
ชนิด
ชนิดวิเศษณานุประโยค
ถูกต้องครับ
สรุปว่าประโยคนี้มีประโยคทั้งหมดเป็นประโยคความซ้อน
ครับ
แต่ประโยคที่เป็นประโยคต้นเนี่ยค่ะ เป็นคุณานุประโยคใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
เป็นผลที่เป็นคุณานุประโยค
ถูกต้องครับเอาละ
หมดหรือยังคะ
หมดแล้วครับ
หมดแล้วข้อต่อไปค่ะ
ครับ ครับ
อู้สั้นจู่ๆเลยค่ะ
อ้าวแต่ไม่แน่นะครับ
เศษ1/3ของประโยคเมื่อกี้นะคะ นักศึกษาคุณผู้ฟังคะ
ครับ
จดนิดเดียวค่ะ เรื่องเขาสอบตก จึงต้องสอบซ่อมลือกันไปทั่ว เรื่องเขาสอบตก จึงต้องสอบซ่อม ลือกันไปทั่ว อุ้ยดิฉันเห็นตั้ง 3-4 คำกริยาเนี่ยค่ะ
ไม่ทราบแล้วครับตอนนี้ต้องคิดเองแล้วล่ะครับ
ไม่ทราบ <laughs> โอ้โหอาจารย์ใจเด็ดตัดหางปล่อยวัดเลยนะคะตัดเราง่ายๆเลยดิฉันไม่ได้บอกว่าข้อความง่ายนะคะ
<laughs> ไม่ทราบแล้วครับ <laughs> ไม่ละดูมันยุ่งนะครับแต่ก็ไม่ยุ่ง
ใช่มันยุ่งมากเลย
เอาละ
ดิฉันเห็นคำว่าเขาสอบตก
สอบตกเป็นอะไรครับ
เขาเป็นประธาน
ผมเชื่อว่ากศน.เราได้หมดแล้วนะครับ
<laughs>
เอาเป็นว่าเขาสอบตกเนี่ยเป็นอะไรครับ
เขาสอบตกประโยคความเดียวค่ะ
ความเดียวเป็น
เป็น
เขาสอบตกเป็นเหตุครับ
โอ้โหไม่มีคำว่าเพราะไม่มีอะไรให้ดิฉันคิดเลยนะคะ
ไม่ต้องอะครับเพราะว่าถ้าอาจารย์อ่านประโยคต่อไปนักศึกษากศน.อ่านต่อไปก็ต้องทราบเลยว่าไอ้ที่ต้องสอบซ่อมเพราะอะไรล่ะครับ
อ๋อ เพราะเขาสอบตก
เพราะฉะนั้นเขาสอบตกจึงเป็น
เป็นเหตุ
เหตุถูกไหมครับ
ก็ต้องเป็นเหตุวานีกถประโยค
ถูกต้องครับ
เป็นประโยคความรวม
ใช่ไหมฮะ
ชนิดที่เป็นเหตุเป็นผลแก่กัน
ถูกต้องครับ
แม้ดิฉันไปได้เลยเขาสอบตกจึ
ครับ
งต้องสอบซ่อม
อันนี้เป็นเหตุวานีถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
จบไปยังครับ
ยังค่ะ
เพราะ
เพราะมันมีคำว่าลือกันไปทั่ว
นี่แหละฮะจะถามอาจารย์ต่อว่าเป็นอะไรเอ่ย
มันส่งผลให้เกิดเหตุการณ์ต่อไปคือลือกันไปทั่ว
ระหว่างเขาสอบตกกับเขาสอบซ่อมเนี่ยอะไรที่เป็นสิ่งที่เขาลือกันนะครับ
สอบตก
สอบตกเป็นเรื่องที่เป็นตัวหลักถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเรื่องการสอบตกนั้นน่ะลือกันไปทั่วการสอบตกของเขาเป็นประธานถูกไหมครับเรามองแค่นี้เองถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นเหตุทำให้เกิดผลคือสอบซ่อม
เป็นเหตุ ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่เขาสอบตกนั้นลือกันไปทั่วเพราะฉะนั้นการสอบตกของเขานั้นก่อให้เกิดผลสองอย่างถูกไหมฮะ
คือต้องสอบซ่อม
ครับ
แล้วก็มีคนลือกันไปทั่ว
ตรงนี้เป็นอะไรครับ
เป็นผลทั้งสองอย่างได้ไหมคะ
ถูกต้องครับถ้าเป็นอย่างนี้ก็ต้องเป็น
เป็นเหตวา
ถูกต้องครับต่อสิครับ <laughs> นักศึกษางงไหมฮะเนี่ยฟังให้ดีนะครับเฉลยเลยเขาสอบตกเป็นเหตุ
<laughs> ค่ะ
ทำให้เกิดผลคือสอบซ่อม
ค่ะ
แล้วก็เป็นเรื่องที่ลือกันทั่วไป
ค่ะ
ตรงนี้เป็นอันวยาเนครับ
อันวยาเนกถประโยคอ๋อ เหตุหนึ่งอย่างทำให้เกิดผลสองอย่างเจ้าผลสองอย่างนี้คล้อยตามกันไป
ครับแล้ว เอาใช่ไหมล่ะฮะ
อ๋อ ค่ะ
<laughs> สรุปเหตุคือเขาสอบตกผลที่ตามมาก็คือต้องสอบซ่อมแล้วก็ลือกันไปทั่ว
อ๋อลือกันไปทั่วจบไหมคะ
จบแล้วครับ
ประโยคต่อไปเลยนะคะ
ครับ
เขาขาแพลง เพราะหกล้มในห้องน้ำ เขาขาแพลง เพราะหกล้มในห้องน้ำ ทำให้เดินไม่สะดวก ทำให้เดินไม่สะดวก ทั้งยังเล่นกีฬาไม่ได้ ทั้งยังเล่นกีฬาไม่ได้ ขาแพลงนะคะ ไม่ใช่ขาแพง
<laughs>
ค่ะ เชิญค่ะ
ครับขาแพลงต้องอธิบายไหมครับอาจารย์พนอ
ขาแพลงก็คืออุบัติเหตุค่ะ
ครับยังไม่ถึงกับหัก
นะคะบาดเจ็บค่ะ บาดเจ็บยังไม่ถึงกับหัก
ใช่ไหมฮะ คือเขาบาดเจ็บที่ขานะครับ
ค่ะ
สาเหตุมาจากอะไรครับ
หกล้มในห้องน้ำค่ะ
เพราะ
เอาหกล้มสั้นๆก็ได้ค่ะ
เอาหกล้มนะครับเพราะฉะนั้นหกล้มจึงเป็นเหตุถูกไหมครับทำให้เกิดผลก็คือแต่ว่าเรานำประโยคที่บอกว่าเขาขาแพลงมาขึ้นต้นเพราะฉะนั้นประโยคตรงนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
ขาแพลง เป็นประโยคความซ้อน
ชนิด
ชนิดวิเศษณานุประโยค
เอาละหยุดแค่นี้ก่อนนะครับ
ค่ะ
เขาขาแพลงเพราะเขาล้มในห้องน้ำอันนี้เป็นวิเศษณานุประโยคถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
เอาละ ยังไงต่อไปเอ่ย
ประโยคหลังเนี่ย มันมีผลตามมาอีกอะค่ะ
มันมีผลตามมาอีกใช่ไหมครับ
สาเหตุแค่หกล้มในห้องน้ำ
เขาขาแพลงเป็นผลถูกไหมครับ
ค่ะ
มาจากเหตุก็คือหกล้มในห้องน้ำถ้าเราหยุดแค่นี้ตรงนี้มันเป็นวิเศษณานุประโยคแต่ว่าทั้งหมดนั้นน่ะทำให้เดินไม่สะดวกถูกไหมครับทั้งหมดจึงเป็นเหตุใช่ไหมฮะ
หกล้มในห้องน้ำ อ๋อ ค่ะ
เขาขาแพลงเพราะหกล้มในห้องน้ำจึงเป็นเหตุทำให้เกิดผลก็คือเดินไม่สะดวกหนึ่งแล้วก็ทำไมครับ
เล่นกีฬาไม่ได้อีกหนึ่งอย่าง
เพราะฉะนั้นเดินไม่สะดวกแล้วก็ยังเล่นกีฬาไม่ได้ตรงนี้น่าจะเป็นอะไรครับเดินไม่สะดวกด้วยแล้วก็เล่นกีฬาไม่ได้
เป็นประโยคความรวม
ชนิด
อันวยาเนกถประโยค
ถูกต้องครับ สรุปว่าอย่างนี้นะครับว่าประโยคเหตุที่บอกว่าเขาขาแพลงเพราะล้มในห้องน้ำเนี่ยเฉพาะตรงเหตุเนี่ยนะครับซึ่งทำให้เกิดผลก็คือเขาเดินไม่สะดวกและก็เขาเล่นกีฬาไม่ได้อันนี้เป็นผลถูกไหมครับ
ค่ะ
ประโยคเหตุนั้นน่ะเป็นประโยคที่สร้างขึ้นจากวิเศษณานุประโยคใช่ไหมครับอาจารย์พนอ
ใช่ค่ะ
ส่วนประโยคผลนั้นน่ะเป็นประโยคที่เกิดจากประโยคความรวมที่เราเรียกว่าอันวยาเนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ สรุปว่าประโยคแรกเนี่ยเป็นวิเศษณานุประโยค คือประโยคความซ้อน
ครับ
แล้วส่งผลให้เกิดประโยคความรวมที่มีสองประโยคย่อยรวมกันอยู่
ครับ
ชนิดอันวยาเนกถประโยคคือคล้อยตามกันไป
ใช่ครับ
จบไหมคะ
ครับถูกต้องครับ
อ๋อ ถ้าดิฉันพอได้นักศึกษาต้องเก่งกว่าดิฉันอยู่แล้ว ข้อต่อไปนะคะ ถ้านักกีฬาอ่อนแอ ถ้านักกีฬาอ่อนแอ และไม่จริงจัง คงแข่งขันแพ้ และไม่จริงจัง คงแข่งขันแพ้ และหมดโอกาสเข้ารอบสุดท้าย และหมดโอกาสเข้ารอบสุดท้าย
ข้อนี้จะยากตรงไหนครับอาจารย์พนอผมว่ายากตรงที่คำวิเศษมาทำหน้าที่เป็นคำกริยาออกไหมครับ
อ่อนแอใช่ไหมคะอาจารย์เจเดตเคยสอนว่า
ใช่ครับ
มันน่าจะเป็นวิเศษแต่ตอนนี้มันมาทำหน้าที่เป็นกริยา
จริงๆเป็นวิเศษ ครับ
วิเศษให้นึกถึงคำว่าอ้วนไว้
ครับ
อาจารย์พนออ้วน แปลว่าอาจารย์พนอมีกริยาคืออ้วน
ใช่ครับต้องบอกว่าอาจารย์ครับตอนนี้ผมรู้สึกอ้วนมากขึ้น
ค่ะ
อย่างเงี้ยเป็นไหมฮะ
เป็นกริยา
เป็นกริยานะครับแต่ถ้าบอกว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยผมอ้วนกว่านี้นะก็แสดงว่า
เป็นวิเศษ
เป็นวิเศษเพราะฉะนั้นอ่อนแอตรงนี้ก็มาทำหน้าที่เป็นกริยาก็กลายเป็นประโยคแล้วว่านักกีฬานั้นน่ะอ่อนแอ1 ประโยคนะครับแล้วก็ไม่จริงจังคำว่าไม่จริงจังนี่ก็คือถ้าเราจะมองให้ลึกๆลงไปก็น่าจะเป็นคำกริยาอีกเหมือนกันก็คือเล่นไม่จริงจังหรือ
ค่ะ อ่อนแอ เหยาะแยะ
หย่อแยะอะไรอย่างเงี้ยนะครับหยุดแค่นี้ก่อนถ้านักกีฬาอ่อนแอและไม่จริงจังอันนี้เป็นประโยคอะไรครับ
ค่ะ ประโยคเหตุ
ชนิด
ชนิดที่เป็นอันวยาเนกถประโยค
ถูกต้องครับเป็นประโยคเหตุนะครับ
ที่มีใจความเป็นประโยคความรวมคล้อยตามกัน
ใช่ครับจึงส่งผลให้เกิดประโยคผลก็คือ
คงแข่งขันแพ้
อ้าวแพ้นะครับแพ้อย่างเดียว
หนึ่งยังไม่จบค่ะ
อ๋อ
แล้วก็หมดโอกาสเข้ารอบสุดท้ายด้วย
เอาละถูกต้องครับ
ซึ่งข้างหลังเนี่ยก็เป็นอันวยาเนกถประโยคด้วยเหมือนกัน
ถูกต้องครับ
ค่ะ
จบแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเราพูดทั้งประโยคเลยว่าถ้านักกีฬาอ่อนแอและไม่จริงจังคงแข่งขันแพ้และหมดโอกาสเข้ารอบสุดท้ายอันนี้เป็นเหตวาเนกถประโยคถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ประโยคเหตุอยู่ข้างหน้าและประโยคผลอยู่ข้างหลังแต่เผอิญประโยคเหตุนั้นเกิดจากประโยคความรวมที่เราเรียกว่าอันวยาเนกถประโยคแล้วส่วนประโยคผลตั้งแต่แข่งขันแพ้และหมดโอกาสเข้ารอบสุดท้ายอันนี้ก็เป็นความรวมชนิดอันวยาเนนะครับ
ก็คือมีอันวยาเนสองรอบ
ครับ
อีกสักข้อนะคะ
ได้ครับ
ถ้าหากว่าพวกเรา มีฝีปากโต้วาทีที่ดีเหมือนวันนี้ ถ้าหากว่าพวกเรา มีฝีปากโต้วาทีที่ดี เหมือนวันนี้ และ พวกเราหมั่นฝึกซ้อมเป็นอย่างดี และ พวกเรา หมั่นฝึกซ้อมเป็นอย่างดี ในวันแข่งขัน เราคงได้รับรางวัลชนะเลิศ ในวันแข่งขัน เราคงได้รับรางวัลชนะเลิศ หากพวกเรา ไม่โชคร้ายเกินไป หากพวกเราไม่โชคร้ายเกินไป
เมื่อสักครู่นี้อาจารย์พนออ่านโจทย์เกินไปหน่อยนะครับ
เหรอคะ
ครับถ้าหากว่าพวกเรามีฝีปากโต้วาทีดีเหมือนวันนี้
อ๋อ
อาจารย์อ่านว่าที่นะครับ
ที่ดีแหมดิฉันคิดถึงประพันธสรรพนาม
อ้าวคราวนี้ถ้ามีที่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยอาจารย์ว่าประโยคเปลี่ยนไหมครับ
เปลี่ยนค่ะ
นักศึกษากศนว่าเปลี่ยนไหมครับ
เปลี่ยนค่ะ
ถ้ามีคำว่าที่ดีอย่างน้อยก็ต้องเป็นคุณานุประโยคถูกไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นประโยคความซ้อนไปแล้ว
อ้าวแต่ว่าถ้าหากว่าประโยคจริงๆที่บอกว่าถ้าหากว่าพวกเรามีฝีปากโต้วาทีดีเหมือนวันนี้อันนี้เป็น
ก็จะเป็นนามานุประโยคค่ะ
ครับแล้วตกลงว่าโจทย์ของผมเป็นอะไรครับอาจารย์พนอ
เป็นประโยคความซ้อนชนิดนามานุประโยคค่ะ
ครับแต่เมื่อกี้อาจารย์อ่านโจทย์ว่ามีที่ดีนะครับ
<laughs>
ตกลงว่าไงครับ
ขออภัยค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้นี้ลบคำว่าที่ออกไปค่ะ
<laughs> นะครับคือดีเลยเพราะว่าถ้าอาจารย์พนออ่านผิดเนี่ยทำให้นักศึกษาเรานี่ชัดเจนยิ่งขึ้นถูกไหมครับ
ค่ะ
เอาละเอาไปอ่านว่า ถ้าหากว่าพวกเรามีฝีปากโต้วาทีดีเหมือนวันนี้อันนี้เป็นนามานุประโยคนะครับ
ค่ะ
ถ้าหากว่าพวกเรามีฝีปากโต้วาทีที่ดีเหมือนวันนี้เป็น
เป็นคุณานุประโยคค่ะ
เอา ละครับจบอันนี้ถูกต้องแล้วนะครับและโอ้ยเห็นคำว่าและก็คงไม่ต้องเฉลยแล้วมั้งครับ
ต้องค่ะ
<laughs> ถ้ามีและนี่เป็นอะไรครับอาจารย์พนอ
<laughs> และนี่เป็นประโยคความรวมไหมคะ
ใช่ครับชนิดอะไรครับ
ชนิดอันวยาเนกถาประโยคก็คือใจความคล้อยตามกัน
ครับ ใช่ครับ ก็คือหมั่นฝึกซ้อมเป็นอย่างดีถูกไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตั้งแต่เนื้อความที่บอกว่าถ้าหากว่าพวกเรามีฝีปากโต้วาทีดีเหมือนวันนี้และพวกเราหมั่นฝึกซ้อมเป็นอย่างดีอันนี้ก็เป็นประโยคความรวมถูกไหมครับ
ค่ะ
ชนิดอันวยาเนกถประโยค
ค่ะคือใจความคล้อยตามกัน
นะครับ เอาละครับต่อนะครับ ในวันแข่งขัน เราคงได้รับรางวัลชนะเลิศอันนี้เป็นอะไรเอ่ย
ในวันแข่งขัน
ครับ
เราคงได้รับรางวัลชนะเลิศ
แข่งขันเป็นคำกริยาใช่ไหมครับอาจารย์พนอ
ใช่ค่ะ
วันแข่งขันคือวันที่มีการแข่งขันแต่เรายังไม่ได้แข่งขัน
ยังไม่ถึงวันนั้น
นึกออกไหมครับให้นึกถึงอะไรนะครับเพาะพันธุ์ปลาครับ
แปลว่าอันนี้คือชื่อวัน
ถูกต้องครับเป็นคำนามคำเดียว
เป็นคำนามคำเดียวโอ้ย
<laughs> โอ้ยใช่ไหมครับวันแข่งขันเราจะต้องทำไมครับ
ได้รับรางวัล
ได้รับรางวัลนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นผลถูกไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าเป็นผลอย่างนี้ก็คือเหตวาเนกถประโยคถูกไหมครับ
ค่ะประโยคความ
ครับ
รวมที่เป็นเหตุเป็นผลแก่การ
หาก ครับ ถูกต้อง
หากนี่แหละชัดเลยค่ะ
ครับหากพวกเราไม่โชคร้ายเกินไป
ตรงนี้ต้องถามอาจารย์เจเด็ดว่ามันเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งไหม
แล้วจะมาเลือกไหมล่ะครับถ้าสมมุติว่าเราโชคดี
โชคดีเราก็
ได้รางวัลถูกไหมครับ
ได้รางวัลไม่แพ้แต่ถ้าเราโชคร้ายอด
แล้วตรงนี้เป็นอะไรครับ
ให้เลือกเหรอคะ
ใช่ครับเอาก็ต้องเลือกเลยครับ
ต้องเลือกใช่ไหมคะเพราะมีคำว่าหาก
ใช่ครับ นะฮะใช่ครับใช่
หากหากให้เลือก
เป็นอะไรครับ
ประโยคความรวม
ชนิด
วิกัลปาเนกถาประโยค
เก่งมากครับถูกต้องครับ
สาธุ แต่นักศึกษาคะคำหนึ่งที่ดิฉันไม่อยากให้จำและไปใช้ผิดๆแต่เขาใช้กันบ่อยๆ
ครับ
คือคำว่าโชคร้ายนี่แหละ ดิฉันไม่ชอบเพราะจริงๆโชคเนี่ยมันต้องโชคดี
อ๋อ อ๋อครับ
แต่ถ้าร้ายเนี่ยมันต้องเคราะห์ร้าย
ครับ
แต่คนเนี่ยชอบใช้คำว่าโชคดีกับโชคร้าย
อ๋อครับ
เคราะห์ดีกับเคราะห์ร้าย
ครับ
ดิฉันพูดผิดไหมคะ
ไม่ผิดนะครับถูกต้องครับแต่ถ้าเราจะมองอย่างนี้ก็ได้นะครับอาจารย์พนอเป็นคำซ้อน อาจารย์จำได้ไหมฮะคำซ้อนเนี่ย
อ๋อ
จะดีๆชั่วๆเขาก็เป็นญาติเรา อาจารย์เคยได้ยินครับประโยคอย่างนี้ไหมครับ
อ๋อ ได้ยินค่ะ
ผมไม่เกี่ยงหรอกครับอาจารย์พนอจะสูงจะต่ำสูงต่ำดำขาวผมไม่ว่าหรอก
ค่ะ
คือเอาสูงกับต่ำคำที่เป็นอะไรนะฮะตรงขัดแย้งกันมาคู่กันเพราะนั้นโชคร้ายก็น่าจะได้ไหมฮะ
ขัดแย้งกัน อ๋อ ถ้ามองมุมนี้ดิฉันยอมแพ้ค่ะ
<laughs> นะครับ
<laughs> นักศึกษาคะนี่คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เราสองคนไม่อยากมองข้าม
ครับ
หยิบมาให้เป็นข้อสังเกตเสมอๆแล้วฝากไปพิจารณาเลือกใช้ให้เหมาะสมก็แล้วกันนะคะวันนี้เวลาหมดเกลี้ยงเลยค่ะอาจารย์ใจเด็ดวานชเอมและดิฉันพนอธรรมเนียมอินลาเพียงนี้นะคะพรุ่งนี้ตอบจดหมายคุณมังชงนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ